แฟนคลับเป็นห่วงลูกแฝดในครรภ์แม่ออย เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่เนื้อหอม และถูกจับตามองอย่างมากในช่วงนี้ค่ะสำหรับบ้านตันจรารักษ์ของพ่อบีมกวี และแม่ออยอติพร ที่บอกเลยว่านาทีนี้น้องพีน้องทีกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาการแบบก้าวกระโดดอย่างเห็นได้ชัด ขึ้นแท่นเป็นซุปตาตัวน้อยกับความไร้เดียงสาจากคลิปวิดีโอของทางบ้านที่เผยโมเมนต์ของลูกๆ ในแทบจะทุกมุมให้ได้ชมกัน ขณะที่แฟนๆ ก็ต่างชื่นชมการเลี้ยงลูกของทั้งคุณพ่อและคุณแม่ และก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้แม่ออยอติพร ภรรยาของพ่อบีมกวีได้ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสี่แล้ว เพราะตอนนี้คุณแม่ก็กำลังอุ้มท้องน้องแฝดที่สองอยู่และก็ได้อัปเดตความเคลื่อนไหวให้ทราบอยู่เรื่อยๆ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ทั้ง YouTube Facebook รวมถึง Instagram แต่ทว่าล่าสุดก็ทำเอาชาวเน็ตอดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะ หลังแม่ออยต้องเข้าแอดมิดด่วน ขณะที่อุ้มท้องลูกแฝด จนต้องนอนนิ่งๆ ราวหนึ่งชั่วโมงเพื่อรักษา ซึ่งแม่ออยได้โพสต์ภาพ พร้อมระบุข้อความว่าไม่ต้องตกใจค่ะ เมื่อวานมามีมาให้วิตามินเฉยๆ เนื่องจากผลตรวจแล้วมีเลือดจางนิดหน่อย สีเหมือนชาดำเย็นเลย มามีนอนสบายๆอยู่หนึ่งชั่วโมงเองก็เสร็จเรียบร้อย แม่ๆที่ตั้งท้องอยู่เห็นโพสต์นี้ ก็อย่าเพิ่งกังวลผลของตัวเองไปนะคะ ถ้าคุณหมอไม่ได้ว่าอะไรก็แปลว่าโอเคดีแล้วค่ะ เข้าสู่ไตรมาสสามอย่างเป็นทางการยี่สิบแปดบวกหก สัปดาห์ ท้องนี้ผ่านไปเร็วมาก น้ำหนัก ห้าสิบเก้าจุดหก กิโลกรัม รอบพุงเบาๆที่ สี่สิบจุดห้า นิ้ว รอดูคลิปอัปเดตนะคะ ที่ช่อง Beam Oil Channel ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากที่แม่ออยได้โพสต์ภาพและข้อความผ่าน อินสตาแกรม ต่างก็มีชาวเน็ตและคนบันเทิง เข้ามาให้กำลังใจมากมายเลยค่ะทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ และน้องในครรภ์สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงด้วยนะคะ